ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod นั่นเองแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กัน กับ mod ที่มีชื่อว่า Aquaculture อะไรนี่แหละครับ ชื่ออ่านยากจริงๆ Aquaculture Mod นะครับเป็น mod ที่เกี่ยวกับการตกปลานั่นเองใคร คนตกปลาหลายๆคน ที่แบบชอบนี่ เล่น mod นี้นี่สนุกกันเลยทีเดียวนะก็ ผมก็อยู่แถวริมคลองนะก็แถวบ้านเรานั่นเองน้ำสีเขียวอย่างนี้นะ ก็สำหรับ mod นี้ก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ สำหรับ mod นี้นี่ของทุกอย่างนี่หาได้จากน้ำนั่นเองนะก็ มาดูของอย่างแรกเลยแล้วกันนะครับก็ ถ้าให้แปลตามภาษาแบบลงตัวของชื่อ mod นี้นะแปลว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าอะไรเนี่ยนะครับโอเคเพาะเลี้ยงน้ำสัตว์ป่าปลาอะไรไม่รู้นะก็ คือมาดูอย่างแรกเลยก็คือเจ้า Iron Fishing นะ rod แล้วก็เจ้า Golden Fishing Rod นะครับเบ็ดตกปลาทองแล้วก็เบ็ดตกปลา diamond แล้วก็เบ็ด Admin Fishing นะก็ เพิ่มมาเบ็ดตกปลาที่เพิ่มมามีอยู่4อันนี้นะวิธีการครับเจ้า iron คุณก็ต้องใช้เหล็กถ้าเป็น เบ็ดตกปลาธรรมดาคุณต้องใช้ stick นะอาจจะได้ยินเสียงทีวีก็ไม่ต้องสนใจนะก็ ผมก็เปิดทีวีค้างไว้นั่นแหละก็ ตอนนี้ก็ดึกแล้วอาจจะพูดเบาหน่อยนะก็ อันนี้ถ้าเป็นแบบเบ็ดธรรมดาต้องใช้ stick 2อัน3อันเลยนะก็ใช้ใยแมงมุม2อันนะแต่ถ้าเป็นของ mod นี้ต้องใช้เหล็ก2อันนะก็จะได้มาดูไม่ทันก็ pause นะครับก็ เป็นทองอันนี้ก็แน่นอนก็ต้องเป็น diamond อันนี้ไม่มีวิธี craft ก็ค่อยว่ากันอย่าง ก็มันก็จะเพิ่มระดับในแบบ drop ของนะหลังจากตกปลาไปนะมันจะ drop ของได้ดีขึ้น ก็มันจะเป็นระดับเลยแหละระดับแบบแร่เลยนะก็อย่างแรกไอ้เหล็กนะ เหล็กก็อาจจะได้ช้าหน่อยนะ ก็รอดูไปว่าจะได้อะไรนะ ก็เอามาก็จะได้ปลาของ mod นี้ก็คือเจ้าปลา ปากก้านะน่าจะปลาปาปิก้าทุยไม่ให้นะมันคนละปลา ก็เจ้าก้านะเจ้าก้า โอเคนะโอเคก็ต่อไปก็เจ้า golden ก็จะน่าจะ drop ไวกว่านะ ก็ดูนะนี่เห็นไหมก็จะ drop เจ้าปลาเลยนะ พีชเจ้าปลาพีชผมไม่ค่อยรู้จักชื่อปลาเท่าไหร่ก็ขออภัยเหมือนเดิมนะก็ ต่อไปก็ diamond รู้สึกว่า drop ไวมากเลยนะก็รอดูนะ โอเคนี่ก็เจ้ากล่องนี่ก็มีประโยชน์นะเดี๋ยวผมค่อยว่ากันต่อไปเจ้าแอดมิน มันก็ไม่ได้ drop ต่างจากเบ็ดตกปลาธรรมดาอันอื่นนะ ก็ไม่มันรู้สึกว่าก็ไม่ได้ต่างนะแต่รู้สึกว่าได้ของดีกว่าก็ชื่อ เจ้า bluegill นะสำหรับปลานี่ผมก็จะบอกด้วยนะก็เป็นตัวปลานี่ก็เก็บไปเลยมันจะ drop ของทุกอย่างที่อยู่ใน mod นี้แหละครับ ก็ต่อไปก็คือเจ้า seaweed นะ seaweed นี่ก็เป็น ยาบำรุงร่างกายชนิดหนึ่งทุยไม่ใช่นะก็คือเจ้าสาลานั่นเองนะ สาหร่ายนะ ก็สามารถ craft เป็นซูชิได้ค่อยว่ากันนะ หาจากน้ำอยู่แล้วสาหร่ายนะ ก็ต่อไปก็คือเจ้า ออเกเออะไรไม่รู้ออเกนะ ก็ น่าจะเป็นเจ้าตะไคร่น้ำนั่นเองนะ ถ้าให้ผมแปลนะ ก็ต่อไปก็คือเนื้อปลาวาฬนะ หาได้จากการเอาปลาวาฬมา craft แล้วจะได้เนื้อดิบมาแล้วก็ไปเผาก็จะได้เป็นเนื้อ ปลาวาฬนั่นเองนะ เนื้อเผานะ แบบย่างสดกันเลยทีเดียวนะ ก็ต่อไปก็คือเจ้าเนื้อปลาธรรมดาหาได้แบบปลาตามหลากหลายชนิดก็ค่อยว่ากันนะ ก็ ปลาแต่ละชนิดก็จะได้เนื้อแตกต่างกัน จะได้ไม่ใช่เนื้อแตกต่างกันนะ มันจะได้เนื้อแบบเยอะกว่านะ แต่ เท่าที่ดูนะมีปลาวาฬตัวเดียวที่เนื้อแตกต่างจากอื่น เพราะเนื้อมันจะชิ้นใหญ่โตมากเลยมโหฬารนะ ก็สามารถ craft เป็นขนมปังแบบสุดอร่อยได้นะ ก็ โดยการเอาขนมปัง2อันไว้แล้วก็ใช้เจ้าเนื้อวาฬไว้ตรงกลางก็จะได้เป็นแฮมเบอร์เกอร์มาเลยนะ แล้วก็ วิธีการ craft เจ้าขนมปังคุณต้องใช้เจ้า wheat ก็คือเจ้าฟางข้าวนะ เจ้าข้าวนั่นเองนะ ก็จะได้ขนมปังมาก็ เอ้ย ก็ craft เป็นอย่างนี้นะ โอเค ก็ต่อไปก็คือเจ้า frog leg นะครับ ก็คือเจ้าขากบนั่นเอง ก็วิธีการทำคุณต้องเอาเจ้า กบเนี่ยแหละครับ ไป craft นะ ก็ ยาวๆเอาเจ้ากบเนี่ยเอามา craft ก็จะได้ขากบแบบ ได้ขากบมานั่นแหละครับ ก็หลังจากเอาไปเผานะ คุณก็จะได้เป็นขากบทอดกันเลยทีเดียวนะ ปิ้งก็ได้นะ อร่อยกันเลยทีเดียวนะ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะ ต่อไปก็คือเจ้า turtle soup ก็คือเนื้อ ซุปเต่านั่นเองนะ นี่ถ้าเป็นตะภาพนี่อร่อยเลยนะเนี่ย ยาบำรุงร่างกายชั้นดีเลย ก็ต้องใช้เจ้า turtle มา craft กับเจ้า ถังน้ำนะ ไปตักน้ำมานะ ก็จะได้เจ้า turtle soup มานะ โอ้โห น่าจะอร่อยกันเลยทีเดียวนะ ขมๆ เค็มๆ กันเลยทีเดียวนะก็ต่อไปก็คือเจ้าซูชิอย่างที่บอกนะ ก็ต้องเอา เนื้อปลาของ raw fish fillet นะครับ เป็นเนื้อปลาของ mod นี้นะ มา craft กับเจ้าซูชิก็จะได้เจ้าซูชิมัน เอ้ย เจ้า สาหร่ายก็จะได้เจ้าซูชิมาก็ ต่อไปคือเจ้า driftwood wood นะครับ ก็เป็นท่อนไม้นั่นเอง เอามา craft ก็จะได้เจ้า oak wood plank นะ ก็ใช้ได้อีกแล้ว ต่อไปก็คือแร่ของ mod นี้ก็คือเจ้าแร่ Neptunium อะไรไม่รู้นะ ingot นะ ก็หาได้จาก mod นี้เช่นเคย ต่อไปก็คือเจ้า เรารู้สึกว่าของแบบอาวุธกับชุดเกราะของ mod นี้นี่ อลังการสุดๆ อย่างที่ผมใส่ไปนี่แหละนะ ก็ เดี๋ยวดูนะนี่ก็รู้สึกว่าเท่ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะก็คือต่อไปก็เจ้า tin can ก็คือเจ้ากระป๋องนะ เวลาเอาไป เผาก็คุณก็จะได้เจ้าแท่งเหล็กมาเลยนะ ก็คุ้มนะกระป๋อง ก็ต่อไปก็คือเจ้า message in the bottle ก็คือข้อความ ในขวดนะครับ คุณสามารถแบบคุณก็เคยดูหนังหลายๆเรื่องใช่ไหมที่มันจะมีข้อความแบบใส่ขวดไว้แล้วลอยตามน้ำให้คนอื่นอ่านนะ ก็ หรือว่าจะไปทำเป็นข้อความขอความช่วยเหลือได้นะลอยตามน้ำนะเวลาติดเกาะติดอะไรนะ <laughs> ก็แต่สำหรับ mod นี้นะมันจะเป็นข้อความที่กวนมากเลยก็ข้อความแรกคืออะไรนี่แหละคือ อันตรายอย่าเก็บอะไรนี่แหละ อย่าเก็บ เด็ก <laughs> อย่าเก็บเด็กอะไรนี่แหละเก็บ ผมแปลไม่ค่อยจะได้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ ข้อความมันจะกวนมากเลยอะต่อไปก็คือเจ้าอะไรเนี่ย เกิด นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย fish ปลาเลนโลกี้มีบางอย่างอะไรเนี่ยแหละเดี๋ยวผมหา 9.17 n มึงบอกพิกัดอะไรวะเนี่ย <laughs> ต่อไปก็คือที่รัก โชว์อะไรวะ ก็อ่านๆเอานะมันก็จะมีข้อความที่แบบกวนๆนะเพียบมากมายเลยนะเนี่ยทีเดียวนะก็ เป็นในขวดหนึ่งจะไม่มีข้อความแค่ขวดเดียวนะมีแค่อันเดียวฮะเอามาอ่านเล่นได้นะโอเคต่อไปก็คือเจ้า สี่อันก็คือเป็นกล่องนะ เดี๋ยวผมมานะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาครับ ก็มาต่อเลยครับก็สำหรับเจ้าสี่อันนี้ก็คล้ายๆกล่องสมบัตินั่นแหละครับก็จะมีอยู่4อันก็ เจ้าแรกคือ โอเคเสียงยังอยู่นะก็เจ้าแรกคือเดี๋ยวผมลอง โอเคเสียงยังอยู่ครับก็อันแรกคือเจ้าบล็อกธรรมดาสามารถได้อะไรก็ดูครับจะได้ของธรรมดาของ ธรรมดาธรรมดานั่นแหละครับก็ เป็นกล่องที่มีของอยู่ข้างในต่อไปก็คือเจ้าล็อกบล็อกก็จะ ดีขึ้นมาหน่อยนะก็ จะได้พวกของประมาณนี้แหละโอเคได้เข็มทิศอะไรพวกนี้ด้วยได้กระดาษมาด้วยนะก็ได้ golden apple ด้วยโอ้สุดยอดเลยนะก็ได้แท่งทองด้วยนะ อันที่3ก็คือเจ้า treasure น่าจะเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงอะ มาละก็หูฟังหลุดนะครับแป๊บนึงอะก็ต่อไปก็คือเจ้า ตกอีกแหละ <laughs> ก็ treasure chest นะก็ คล้ายๆกล่องสมบัตินะก็เป็นหีบสมบัติทองนะ ก็จะได้ของที่ดีขึ้นมาได้ diamond กันเลยทีเดียวนะเนี่ย จะได้พวกแร่นั่นแหละครับก็คงจะรู้นะว่าหีบสมบัติก็ต้องได้ของดีๆนะ ต่อไปก็คือเจ้ากล่อง เนปทิเนียนอะไรนะเนปทิเนียสบอลโบนไทอะไรเนี่ยครับ จะได้ของนะได้อาวุธได้ชุดเกราะอะไรของอันนี้มาโอ้โหแล้วดาบอะ สุดยอดเลยนะสำหรับดาบ damage 10กันเลยทีเดียวนะ ขวานก็ damage 9กันเลยทีเดียวนะอันนี้ก็ เจ้าที่ขุดนี่ก็มี damage ตั้ง7เลยนะโอ้โห สุดยอดนะชุดเกราะนี่ก็ยิ่งกว่าเพชรอีกนะครับ มีความแข็งแกร่งเอาสุดๆเลยนะนี่ขนาดแร่ของน้ำนะเนี่ยก็รู้สึกว่าแร่เจ้าแร่นี่ก็น่าจะมี drop นะแต่ รู้สึกว่าไอ้นี่ไอ้พวกไอ้เนี้ยหายากหมดสุดๆนะเวลาตกมาโอ้โหแบบ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลยกว่าจะหาได้เนี่ย นะแล้วเจ้านี่ก็ ได้เหมือนกันนะจะ drop จากอันนี้แหละนะเป็นแร่แอดเบ็ดตกปลาเนี่ยจะ drop เจ้าอันนี้จากอันนี้นะคือเจ้ากล่องอันเนี้ยโอเคก็ของก็มีวิธี craft นะครับสำหรับของถ้าเราใช้มีแร่อันนี้แล้วนะก็ craft เหมือนของธรรมดานั่นแหละครับนี่ครับประมาณนี้นะอาวุธก็ธรรมดานะก็ประมาณนี้ละเนี่ยชุดก็ craft แบบธรรมดานะก็ไม่ได้ต่างจากชุดอื่นก็ต้องแต่ต้องใช้เป็นแร่เจ้า Neptunium ingot นะก็ต่อไปก็คือเจ้าปลาแล้วนะก็ปลาสามารถเจ้าปลาตัวแรกคือ bluegill นะสามารถ craft เอามา craft ได้เนื้อเดียวตัวที่2ก็คือเจ้าพีชนะครับก็ได้เนื้อเดียวเหมือนเดิมก็ต่อไปก็ชื่อเจ้า bass นะครับก็ได้เนื้อ3อันกันเลยทีเดียวนะก็ต่อไปก็คือเจ้าอะไรนะมาร์เกลลุก <laughs> ไม่รู้จักนะครับโอ้ก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อหมาเท่าไหร่นะก็ได้เนื้อ3อันนะครับก็ต่อไปก็คือบอนโทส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 อะไรไม่รู้นะก็ได้เนื้อ3อันต่อไปก็คือ catfish นะครับแมวปลาแมว <laughs> ก็ได้เนื้อ4อันก็ crab ปูใช่ไหมเนี่ย crab แปลว่าปูไม่ใช่เหรอทำไมกลายเป็นปลาแล้วเนี่ยโอเคก็ crab ก็จะได้เนื้อ5อันกันเลยทีเดียวนะก็เจ้า blowfish ก็คล้ายๆปลาปักเป้านั่นแหละครับปลาปักเป้านั่นแหละครับก็จะได้เนื้อ3อันก็ต่อไปก็คือเจ้า red grouper ก็จะได้เนื้อ4อันโอ้โหตาแดงกันเลยทีเดียวนะก็ต่อไปก็คือเจ้าแซลมอนก็จะได้เนื้อ5อันต่อไปก็เจ้าทูน่าก็จะได้ทูน่าได้เนื้อ5อันอีกแล้วนะก็ต่อไปก็ swordfish อะไรนะปลาดาบ <laughs> ปลาดาบกันเลยทีเดียวนะโอ้โหสงสัยจะทะลุกันเลยทีเดียวนะปลาดาบโอ้โหไม่เกี่ยวละก็ต่อไปคือเจ้า shark ฉลามได้เนื้อ8อันโอ้โหเยอะอยู่แล้วนะวาฬนี่ได้เนื้อ5อันเลยนะแล้วก็ปลาหมึกก็จะได้เจ้า insect มาต่อไปก็คือเจ้าปลาหมึกใช่ไหมจะได้ insect นะครับก็ส่วน jellyfish ก็จะได้อะไรไม่รู้นะก็มันคือแมงกะพรุนนั่นแหละครับแมงกะพรุนก็คงจะรู้ว่ามันติดพิษมันคงไม่ได้อะไรหรอกนะได้แต่พิษนั่นแหละเต็มเต็มตัวเลยนะโอ้โหร้อนแสบกันเลยทีเดียวต่อไปคือเจ้า frog นะครับก็เจ้ากบนั่นเองกบมีสี่ขา <laughs> มันคงมีสองขาหรอกก็จะได้เจ้าขากบนะถ้าไป craft นะก็เจ้า turtle ก็จะได้แบบไม่ได้นะต้องเอาทั้งตัวเนี่ยไป craft เป็นซุปเลยนะฮะกลายเป็นซุปเต่าไปเลยทีเดียวต่อไปก็คือเจ้า leech ก็ไม่ได้น่าจะเป็นพวกปิงทะเลอะไรพวกนี้ก็คือต่อไปก็ไพลาน่าอะไรเนี่ยก็ ไม่มัน render โทษทีอาจจะได้ยินเสียงติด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 ไม่มัน render อยู่นะก็ต่อไปก็คือเจ้าปลาเลยนะไพราน่าก็ได้เนื้อเดียวนะก็ต่อไปก็คือเจ้า Electric Eel นะก็ น่าจะเป็นปลาเนี่ยนะปลาไหลนะก็ได้เนื้อ3อันก็ ต่อไปคือเจ้าแทมบาควิลอะไรไม่รู้ก็ได้เนื้อ4อันนะก็ ต่อไปคือเจ้าอาราไพมานั่นเองนะโอ้โหได้เนื้อเยอะอยู่แล้วนะอาราไพมาตัวยังใหญ่เลยนะ ต่อไปก็คือเจ้าคอสนะครับได้เนื้อ6อันโอ้โหน่าจะตัวใหญ่สุดๆนะต่อไปก็คือเจ้า พอร็อกนะพอร็อกได้เนื้อ เจ้าพอร็อกได้เนื้อ3อัน เจ้าพอร็อกได้อะไรนะพอร็อกได้เนื้อ3อันแล้วก็เจ้า เฮอร์ลิงนี่ได้เนื้อเดียวนะก็ต่อไปคือเจ้า ฮาริบัตได้เนื้อ7อันกันเลยทีเดียวนะก็ ต่อไปคือเจ้า pink salmon แซลมอนสีชมพูได้เนื้อ5อันนะครับก็ ต่อไปคือเจ้า rainbow โอ้โหมีปลาใส่หลุมด้วยไหมก็ได้เนื้อ4อันนะก็ต่อไปคือเจ้า blackfish นะเขาโหได้เนื้อ2อันนะก็ต่อไปคือเจ้าคาปิเทนอะไรนะคาปิทาเนียเนี่ยอะไรไม่รู้แล้วก็ได้เนื้อ4อัน ต่อไปก็คือเจ้าโบนติได้เนื้อ2บากิตได้เนื้อ3สายซินโดติดได้เนื้อ1เจ้าเรชอันเจ้าอันนี้แหละ2อันนี้ก็จะได้อันนี้เจ้าเลส เลชลูมาอะไรนี่แหละมันชมมามันก็จะได้เนื้อเฮ้ยไม่ใช่เนื้อได้เห็ด5อันได้มัชลูมนะ ก็ ต่อไปก็คือเจ้าโบนชูมาชูมชาลูมอะไรไม่รู้นะชมลูมก็จะได้เห็ดสีอันนี้มานะสีน้ำตาลมา ก็ต่อไปก็คือเจ้าปลาทองนะ goldfish ปลาทองนะก็จะได้ เวลาไป craft ใช่ไหมเดี๋ยวผมออกมานะก็จะได้เจ้า โก nugget มานะโอเคเนี่ยโอเคนะก็ ต่อไปก็คือเจ้ากระดูกปลากระดูก เจ้ากระดูกปลากระดูกอะไรล่ะ พูดกับด้านอีกก็เวลาไป craft ก็จะได้ เจ้า bone meal มานะเอาไป เร่งการเจริญเติบโตต้นไม้ปั๊บปั๊บโอ้โหเร่งตายเอาไม่ตายดิทำให้มันโตขึ้นอึ๊บโอเคก็ประมาณนี้แหละครับทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้ ก็รู้สึกประมาณนี้แล้วใช่ไหม ก็ คง มีแค่นี้แหละสำหรับมอนี้ผมก็คงรีวิวไปหมดแล้วนะก็สำหรับมอนี้นะครับก็บอกวิธีครับบอกเนื้อปลาบอก การค้าอะไรต่างๆก็คงหมดแล้วนะก็ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว damage damage ดาบเดี๋ยว สำหรับ damage ดาบก็ขวาเอ้ยที่ขุดมี damage 8ที่ขุดดิน ฝนตกเฉยเลย ก็ จอบมี damage 7ขวานมี damage 9มันนี้ไม่มี damage อยู่แล้ว ดาบก็จะมี damage 10ก็ลองก็ถ้าติด critical มันก็จะติด critical เพิ่มมาหนึ่งก็เป็นการ11นะครับ ก็ สุดยอดเลยนะใช้ได้นะก็ พวกเรื่องการเพิ่มหลอดขีดอาหารอะไรพวกนี้ผมคงไม่ต้องหรอกมั้งเพราะว่าผมก็จำแบบให้ตัวเอง <laughs> ให้หลอดความหิวมันลดไม่ได้ด้วยดิทำไม่เป็นนะจำไม่ได้ โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบกันเช่นเคยนะก็ขอให้สนุกกับ mod กันเช่นเคยนะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายกันเช่นเคยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย